ถ้าเราส่งทีมก็จะชนะ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าทีมงั้นเหรอ นี่มันอะไรกันไอสิ่งที่กำลังก่อตัวเราอยู่ อย่าบอกนะว่านี่คือภาพอนาคตถ้าเราส่งลูกไป ฉันน่ะจะไม่ใช้ชีวิตอยู่ในอนาคตแบบนั้นเด็ดขาด ไม่ยอมจบด้วยการเป็นตัวประกอบหรอก หลีกไป ถ้าพวกแกเป็นตัวหลักแล้วก็ ฉันก็จะเป็นตัวร้ายที่กัดกิน แสงสว่างของพวกแกเอง ฉันคือมุมมืดในแสงสว่างที่แกเป็นคนสร้าง ครั้งนี้ถึงตาฉันกัดกินแกบ้างแล้ว ขอบคุณสำหรับอาหารอิสกิ แสงสว่างของนายมันเป็นของฉันเอง
ฮึชาแล้ววันนี้เราอยู่ในแบบ Blue Lock Rivals กับอัปเดต Baro หรือ Baro Rework นั่นเองก็พี่ Baro ของเรา King ของเราก็อยู่ในระดับ Mythic อีกเช่นเคย โอกาสได้อยู่ที่ 0.5 หรือว่าถ้าเรากดปุ๊บก็จะกลายเป็น 0.12 อันนะ <laughs> โอเค ส่วนใครที่ยังไม่มีสไตล์ Baro แล้วก็สามารถไปตามกันที่ร้านนี้ได้เลย ร้านไอตีเล็ก ร้านบริการกดไก่ตัน Blue Lock Rivals มีทั้งสุ่มสไตล์ 1 บาท สไตล์ระดับ World Class ดอนโลเรโซแล้วก็อิโตชิซาเอะระดับ Mythic ก็มีเช่นกัน แล้วก็ยังมีอีกมากมายให้ทุกคนได้ไปเลือกซื้อ ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับ โอเค นอกจากสไตล์ของเขาที่ปรับมาใหม่แล้วโคตรที่จะโกง โฟของเขาก็ปรับมาใหม่เช่นกัน ก็แบบโกงจัดๆอ่ะ ก็คือมันจะสามารถสไลด์ได้ 2 รอบ กด dribble หรือว่ากดหลบได้อีก 2 รอบ แล้วก็เวลาเราสไลด์เนี่ยมันไกลขึ้น แล้วก็ลด cooldown การแย่งก็คือการสไลด์ แล้วก็เพิ่มพลังการเตะ แล้วก็ลดการกิน stamina โอ้โห นี่โฟ mythic จริงไหมเนี่ย <laughs> แล้วก็ stat ของผมก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น แต่ก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูเหมือนเดิม ไม่ทิ้งไปไหนนะจ๊ะ ส่วนโค้ดก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงนี้ แล้วก็จะใส่ไว้ข้างล่าง เพื่อนๆจะได้ก๊อปแล้วก็ใส่ไว้ในเกมแบบง่ายๆ โอเค ผมไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว ไปดูพี่คิงของเรากันดีกว่า หรือว่าพี่บาโรโชเอ ดูดิ อัปเดตนี้บอกเลยว่าเฟี้ยว โอเค ไปดูกัน โอเค อย่างแรกเลยนะครับ skill C เวลาเราไม่มีบอลนี่คือการพุ่งไปข้างหน้า นี่พุ่งอย่างนี้เลย ก็เรากดไปทางไหนก็เอาหันหน้าไปทางไหนเล็งไปไหนมันก็พุ่งไปทางนั้นครับ เนี่ยเห็นไหมแต่ถ้าสมมติว่ามีบอลอยู่ใกล้ๆก็คือการพุ่งเข้าไปหยิบบอลเลยแบบว่ามันจะล็อกนะฮะ นี่ประมาณนี้ ส่วนระยะการหยิบบอลเนี่ยมันก็ไกลนะ แต่ก็ไม่ได้ไกลเวอร์อะประมาณ2บล็อกเดี๋ยวผมจะลองให้ดู ก็ถ้าเรากดจากตรงนี้นะ2บล็อกปุ๊บเนี่ยมันก็ยังไม่ถึงนะ แต่ถ้าสมมติว่าเราขยับมาอีกสักนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมจะยิงไว้ให้ตรงกลางสักนิดนึง ขอเซตบอลก่อน อ่ะประมาณนี้ก็ถ้าเรากดปุ๊บมันก็จะฮุบบอลเข้าไปเลยก็ อ่ะปุ๊บเห็นไหม ก็คือเอาง่ายๆประมาณ1บล็อกครึ่งเราก็สามารถ steal ได้แล้ว โกงจัดบอกเลย แล้วนอกจากพี่แกแบบ steal บนพื้นได้ก็สามารถ steal บนฟ้าได้โอ้โหเหมือนตัวอะไรเหมือนโลกิโอ้โหเหมือนไอคุโอ้โหบอกเลยว่าปรับมาใหม่โคตรโกง โอเคอันนี้เนี่ยผมจะทดสอบให้ดูเนี่ยสมมติว่า GK ปามาก็กดอย่างเงี้ยโอ้โห โกงอ่ะผมกลับมาเล่นผมรู้สึกว่าโอ้โหอะไรครับเนี่ยตัวอะไรกันเนี่ยขนาดลูกเตะลูกยิงอะไรเงี้ยยังรับได้อ่ะคิดดูตัวอะไรกันครับเนี่ยผมก็เป็นราชาจริงๆซึ่ง skill C เวลาเราไม่มีบอลก็สามารถแย่งศัตรูได้เหมือนกันก็ระยะประมาณนี้ก็ได้แล้วเนี่ยประมาณบล็อกครึ่งเหมือนเดิมก็ไกลนะทำไปเล่นไปถ้าสมมติเราใช้ในระยะใกล้ๆเนี่ยสมมติว่าเนี่ยปุ๊บมันก็พุ่งผ่านศัตรูทิ้งระยะห่างเขาสไลด์ไม่ทันก็ นะบอลเป็นของเรา แต่แล้วก็อันนี้ก็ล็อกเลยนะเนี่ยเห็นไหมก็คือแบบว่าถ้าสมมติว่าเราหันหน้าไปทางอื่นก็จริงแต่ว่าศัตรูอยู่ข้างๆเนี้ย คือมันล็อกอัตโนมัติแล้วพุ่งเข้าไปเลยก็โกงแต่ว่า skill เนี้ยศัตรูสามารถกด dribble เพื่อแบบกันเราได้ก็ระวังกันด้วยโอเค เวลาเราไม่มีบอลเนี่ยเวลาเราพุ่งก็สามารถพุ่งซ้ายพุ่งขวาได้ตาม WASD ก็ ถือว่าเฟี้ยวในโทรศัพท์ก็น่าจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเอาก็นะ แล้วก็ไอ้เจ้า skill เนี้ยเวลาศัตรูสไลด์มาเนี่ยติด Ankle Break นะครับก็เป็น skill เวลาเรากดหลบสมมติกด Q หลบแล้วก็กดอย่างเงี้ยโอ้โหโกงต่อไปเป็น skill V ก็คือ Chop Dribble เวลาเรากดปุ๊บก็จะเป็นแอนิเมชันสไลด์อย่างนี้ ถ้าศัตรูสไลด์ก็ติด Ankle Break เหมือนกันแล้วก็เวลาเรากดไปเนี่ยเรากดซ้ำอีกรอบนึงก็จะกลายเป็นการยิงที่ไกลจัดๆอันนี้ผมดึงบอลกลับมาเพราะว่าผมมีเซิร์ฟ V นะไม่อยากให้เสียเวลาเนี่ยปุ๊บเราก็จะกดออกมาเราสามารถเล็งลงพื้นได้เล็งขึ้นฟ้าได้ตามที่เราต้องการจะเป็นลูกเลียนลูกอะไรก็ ประดิษฐ์ออกมาเลยแบบสร้างสรรค์ออกมาเลยทุกคนบอกเลยว่าเนี่ยตัวอย่างเงี้ยโคตรโกงนะอย่างเงี้ยเอาไปเล่นไป โอเค ต่อไปก็เป็น skill V เวลาเราไม่มีบอลนะครับก็คือเงื่อนไขของเขาก็คือศัตรูต้องได้บอลนะต่อให้ลูกจะอยู่ใกล้ศัตรูก็เราจะไม่มีทางไปทำอะไรศัตรูได้อ่ะพอศัตรูได้ลูกบอลปุ๊บเราก็กดปุ๊บนี่เป็นการแบบสไลด์เข้าไปแล้วก็เตะกระเด็นออกมาเลย โคตรเฟี้ยวเนี่ยระยะก็ประมาณนี้เลยเนี่ยปุ๊บปุ๊บปั๊บ ก็นะ มันมีวิธีแก้อยู่แต่ก็ไว้คุยกันคลิปหน้าดีกว่านะ <laughs> เนี่ยก็ สุดโกงอ่ะเนี่ยแต่ว่าระยะเนี่ยถ้าใช้ใกล้ไม่ได้นะต้องใช้ในแบบ hitbox สีเขียวของเขา ก็เป็นท่าที่โกงนะแต่ก็มันสามารถแก้ได้อยู่เนี่ย ปั๊บปั๊บปุ๊บ เราสามารถหันหน้าลงพื้นเพื่อได้บอลหรือว่าหันหน้าขึ้นฟ้าเพื่อให้บอลมันขึ้นฟ้าก็ได้นะทุกคนก็ บอกเลยโกงอ่ะเนี่ยต่อให้เรากระโดดปุ๊บเนี่ยมันก็ได้โอ้ คิงจะครบเครื่องไปไหนอย่างเนี้ยเนี่ย ไป skill V ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหันขึ้นฟ้าหน่อยเนี่ยแทบจะยิงได้ด้วยซ้ำบางทีนะ <laughs> ก็เป็น skill สุดโกงที่เข้ามาใหม่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเราหันลงพื้นเนี่ยลูกก็อย่างเงี้ยโอ้ โคตรอเนกประสงค์อะ โอเค ไม่อวยมาก ต่อไปเป็น skill Awake ก็คือ skill G ก็ต้องมีบอลนะ เวลาเรากด Awake พอเรากดปุ๊บก็เป็น Animation อย่างนี้ บอกเลยว่า Animation รอบนี้ทำดีขึ้นกว่าเดิมนะ ต่างจากรอบที่แล้วที่เหมือนแบบ Roblox 2015
未来俺はこんな未来を生きたいわけじゃない。
บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยว โอเค passive ของเขาก็คือเวลาเตะเนี่ย ลูกมันจะไปไกลด้วยเห็นไหม <laughs> แล้ว skill C ของเขาเนี่ยสามารถใช้ได้จากระยะไกลนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไกลเลยขนาดนั้นนะ ก็ อ่ะเดี๋ยวผมจะวัดระยะให้ดู เดี๋ยวก็ประมาณนี้อ่ะ สมมุติว่าบอลอยู่ตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวผมยิงไปตรงกลางนะตรงเส้นกลางเลย แล้วเราอยู่แบบระยะเนี้ย นะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจมันไม่ได้เวอร์อะไรขนาดนั้น แต่ก็ค่อนข้างที่จะเวอร์เลยนะ เนี่ยอ่ะ ประมาณ 3 บล็อกอ่ะ3บล็อกได้ไหม3บล็อกไม่ได้ก็อ่ะสัก2บล็อกครึ่งได้ไหม อ่ะน่าจะสักบล็อกสัก2บล็อกโอเค ไกลนะ2บล็อกนี่ทำไปเล่นไปนะทุกคนดูดบอลแล้วเข้ามาเตะอย่างนี้ได้เลยก็ เป็นตัวที่โกงนะครับ ก็คือแบบว่าศัตรูจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ดึงบอลแล้วก็เตะมาอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแอนิเมชันสุดเท่ โอ้โหเท่ไปไหน ก็ปอกเห็นไหมระยะนี้ก็ยังเข้าโกอ่ะสุดโกง แล้วก็ไอ้ท่านี้ไม่จำเป็นต้องบอลอยู่ไม่อยู่กับตัวนะ คือบอลอยู่กับตัวก็ใช้ได้ อันนี้ผมแบบเตะลงพื้นก็ ลูกมันไม่ลงพื้นตามก็เป็น skill ที่เล็งไม่ได้นะทุกคน ไม่ได้เหมือน ulti ของไคเซอร์หรืออะไร เนี่ยเดี๋ยวผมลองให้ดูนะ เห็นไหม อ่ะขอเร่งหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะเสียเวลา เนี่ย บอกเลยว่า โคตรที่จะโกง ต่อให้ศัตรูอ่ะจะมีบอลใช่ไหมเรากด skill C ทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูอ่ะจากระยะนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวเล็งกับสักนิดอ่ะไกลไปแต่ก็ขยับเข้ามานิดนึงก็ถึงแล้วนะ คือศัตรูมีบอลอยู่เราก็แย่งบอลมาแล้วเตะเลยอ่ะคุณคิดดู จากใจที่เล่น Blue Lock Rivals มานานตั้งแต่เกมเปิด โกง แต่ผมก็รู้สึกว่าเขากำลังจะปรับให้แบบหลายๆตัวมาสมดุลขึ้นนะ เนี่ย ก็รอๆกันไป เนี่ย โกโยนบอลมาแล้วก็จับ skill ปั๊บยิง ใส่ความหวังมาเป็นของฉัน นี่ยิงออกไป เวลายิงใกล้ๆโคตรเท่ แล้วก็ skill V ก็ยังคงเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือรู้สึกว่ามันจะเตะไกลขึ้นหรือเปล่านะ เพื่อนๆก็ลองดูเอาแล้วกัน โอเค ต่อไปเป็น skill B skill B เนี่ยไม่สามารถทำได้เหมือน skill C นะครับ ก็คือเราบังคับต้องมีบอลนะครับ แล้วก็ไม่สามารถเล็งขึ้นฟ้าหรือว่ากดลงไปบนพื้นได้ ก็ เล็งทางไหนก็ทางนั้นเลย ก็เป็นแอนิเมชันอีกแอนิเมชันหนึ่งแต่ว่าเสียงมันไม่ตรงอะนะตอนที่ผมเล่นอะไม่รู้ว่าปัจจุบันตอนที่ลงคลิปลงไปแล้วมันจะตรงหรือเปล่า ก็ ปรับไม่รู้มันจะหันหน้าทำไม <laughs> ก็ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวอยู่ กด B ซ้ำๆก็ไม่ได้ สมมติว่าเราศัตรูบอลอยู่กับศัตรูเราทำอะไรไม่ได้ครับมันไม่เหมือนกับ skill C ที่โกงแบบโกงจัดๆมันเหมือนเป็น ulti อีกอันหนึ่งที่เอาไว้ยิงตอนที่เราครองลูกนะครับ ก็
まとわりついてやがるの
โคตรเท่อะ ขัดเลยไม่ใบแดงด้วยยิงเลย ก็
こんな未来
เป็น skill ที่ มีประโยชน์นะครับสามารถใช้ขัดได้ครับเวลา skill C skill cooldown เนาะโอเคไปที่ flow กันดีกว่าโอเคเดี๋ยวผมจะมาสาธิตแล้วก็รีวิวกันแบบ ง่ายๆเลยนะครับทุกคนเนี่ยเวลาเรากดสไลด์เนี่ยมันจะอยู่ประมาณเกือบ1บล็อกนะ แล้ว cooldown ก็อยู่ประมาณ2วินาทีเนี่ยอ่ะ1 2อ่ะเกือบ2เกือบ3วิผมไม่แน่ใจก็นับเอาสดๆเลยนะแล้วก็ประมาณนี้ระยะสไลด์ก็ประมาณนี้แต่เวลาเรากด flow เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปมันจะไกลขึ้น เนี่ยจากยังไม่ถึง1บล็อกเลยกลายเป็นแบบบล็อกเกือบบล็อกครึ่งอ่ะ แล้วสามารถกดได้รัวๆอย่างนี้ประมาณ3รอบเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปว่ามันบวก2รวมกับสไลด์ปกติแล้วก็เป็นบวก3ซึ่ง โกง เนี่ยอ่ะเนี่ยติด cooldown นิดนึงแล้วก็ไปต่อจากปกติติด cooldown เกือบ2เกือบ3วิ ก็กลายเป็น1วิส่วนระยะยิงเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจะเล็งแบบเล็งจุดเดิมเลยนะแบบไม่เปิด flow ก็ประมาณนี้ เห็นไหมบอลก็ไปไกลอยู่นะแต่ก็ มันเป็นมาตรฐานของทุกตัวครับที่ยิงระยะอย่างนั้นแล้วจะไปถึงตรงนั้นแต่ถ้าเราเปิด flow อ่ะผมจะเล็งไปที่จุดเดิมเลยนะเนี่ยเพื่อนๆก็สังเกตอยู่อ่ะ เนี่ยจุดสีม่วงเปิด flow แล้วอ่ะเล็งให้เห็นชัดจะได้รู้เนี่ยยิงไป เห็นข้อแตกต่างไหมทุกคน ถึงจะไม่เข้าแต่มันก็ไกลแล้วยิงระยะใกล้ก็แรงแล้วเวลาเรากด dribble นี่ก็สามารถกด dribble ได้3รอบ โฟยังกับโฟโลกิอ่ะ <laughs> แบบโกงจัดแล้วก็ cooldown การ dribble ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นแล้วก็ stamina เนี่ยมันลดน้อยลงด้วยเวลาเราเปิด flow โคตรอเนกประสงค์
俺の
โอเค
勝てる。
แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่ามันจะมี combo ของมันอยู่ก็คือ
まとわり
ulti ของเขา passive ทำให้เตะไกลขึ้นใช่ไหมแล้วถ้าบวกกับ flow ของเขาที่ทำให้เตะไกลขึ้นไปอีกล่ะทุกคนคิดว่าระยะมันจะประมาณไหนก็เดี๋ยวผมมาทดลองให้ทุกคนดูเลย ก็ นะมา เนี่ยปกตินะยังไม่เปิด flow นะเดี๋ยวยิงนะยิงไปที่จุดสีม่วงจุดเดิมเลยครับก็ เห็นไหม ก็พอๆกันอ่ะรอบนี้เดี๋ยวผมเปิด flow ให้ดู อ่ะ แล้วก็เล็งไปที่จุดสีม่วงเหมือนเดิมเลยครับสังเกตดูดีๆเห็นไหม รู้สึกว่าบอลมันเร็วขึ้นไหม อ่ะสมมุติเพื่อนๆไม่เห็นข้อแตกต่างเดี๋ยวผมวิ่งกลับไปที่ประมาณโกฝั่งผมเลยแล้วเตะไปอ่ะจากจุดนี้นะอ่ะจุดวงกลมฝั่งเขตโทษของผมเลยนะเตะไป <laughs> เห็นข้อแตกต่างหรือยังทุกคน โคตร OP อ่ะก็ ลองใช้กันดูว่าก็ได้อ่ะคือระยะไกลอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่เห็นผลในการทำประตูอะไรขนาดนั้นทุกคนอาจจะแบบโกวิ่งออกมาแล้วค่อยทำอะไรเงี้ยแต่มันจะมีผลกับตอนที่เราอยู่หน้าเขตโทษแล้วยิงเข้าอัดประตูก็คือ GK ต้องเดาล่วงหน้านะ ไม่พูดทำเพลงเราก็ไปที่สถานการณ์จริงกันดีกว่าก็ผมไม่ได้ฝึกอะไรมาเยอะนะเพราะว่าผมรีวิวเสร็จเนี่ยผมมาเล่นเลยก็หมับเข้าให้มุมขวาแบบสวยๆ ก็ คลิปนี้เน้นรีวิวแล้วก็เน้นสอนแบบพื้นฐาน เพื่อนๆจะได้รู้พื้นฐานเวลาผมทำคลิปเทคนิคออกมาเพื่อนๆจะได้ดูคลิปนี้ปูพื้นฐานไปเรียบร้อย แล้วก็ตามไปด้วย เทคนิคในคลิปหน้าๆอันนะอันนี้ผมก็โดนบาโร่แย่งมาจังหวะนี้บาโร่ผมก็แย่งกลับ ช่วงนี้บาโร่ระบาดเพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตอะนะแล้วยิงไปปุ๊บสโกฝั่งข้ามรับได้ อ่ะจังหวะนี้โกทำยังไง โกทำไงโกส่งปุ๊บโอ้โหล่าเหยื่ออ่ะอันนี้ผมเตะเข้าไม่โดนอ่ะผมได้ลูกมายิงไปทางขวาแล้วก็หลอกยิงซ้ายแล้วก็ยิงไปทางขวาอีกรอบก็ล็อกหลอกไป อ่ะอันนี้เปิดเกมมา ฝั่งข้ามได้ ulti บาโร่ก็ขออนุญาตเร่งความเร็วนิดหน่อยอ่ะเขาก็กำลังมัวเหม่อมัวเลงนี่ไงกด skill V งัดบอลขึ้นฟ้าบอลตกลงมาศัตรูยังงงอยู่ผมโมงมึงหนึ่งโมงสองศัตรูเกี่ยวก้อยมาไม่โดนไม่ใช่เกี่ยวก้อยพุ่งมาไม่โดนผมก็ได้เปิดโฟแล้วยิงอัดเข้าไป <laughs> เกี่ยวก้อยอะไรพูดไปเรื่อยแล้วเมื่อกี้อ่ะศัตรูได้บอลมา เขากด ulti ก็ปล่อยให้เขากด ulti ไป สายฟรีก็เทเหมือนกันนะเนี่ย แต่ถ้าฟรีอย่างนี้ก็ฟรีคิกอะครับ <laughs> บอลกลับมาที่เดิมก็ได้เวลาสวนของผม ก็ตอนนี้ก็วิ่งไปกด Q มากดบอลขึ้นฟ้าโดนศัตรูแย่งมาแต่ไม่เป็นไรศัตรูกด Q หลบผมได้โดนลินกระโชกมาลินกด curve shot ยิงเข้าไปโกกระโดดรับได้จังหวะนี้โกกระโดดยังไง อะไรไม่รู้ตรงนั้นนัวไปหมดไคเซอร์โอ้โห ยิงไปโคตรไกลไม่รู้อะไรมันปรับมาใหม่บ้างนะผมยังไม่ไปวิเคราะห์ยังไม่ไปศึกษายังไม่ไปดูอ่ะนะ วันนี้เขาได้ลูกแล้วเขาทำยังไงโอ้โหอะไรมั่วไปหมดอ๋อเพื่อนเรากด skill V เวลาไม่มีบอล กระเด็นไปทางนู้นแล้วไคเซอร์ฝั่งข้ามก็กดส่งมาอีกผมก็เตรียมการทำการกด skill V แต่เขาก็ส่งกลับหลังไม่รู้ส่งทำไม อ๋อส่งกันไปส่งกันมา ระวังโดนแย่งนะเพื่อน เรียบร้อยบอลอยู่ที่กระผมแล้วขออนุญาตพัก stamina นิดหน่อยแล้วก็วิ่งขึ้นไปโดนล็อกแต่ไม่เป็นไรครับมีวิธีแก้อยู่มันไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้นแล้วก็กด skill V หลบไปแล้วก็ตามด้วยหมับลูกเลียดมุมซ้ายล่าง แบบเฟี้ยวๆ โอเคจังหวะนี้ยังไงกด Q หลบมาตามด้วย ulti อ๋ออันนี้ผมตัดออกไปเพราะว่า ลูกมัน เขายิง bot spam bot ดูอันนี้ผมเปิด awake ไว้อ่ะ มายิงเข้าไป เรามา showcase ตัวละครคิงนะไม่ใช่ showcase คนอื่นยิงกันเนาะ <laughs> ก็โคตรเฟี้ยว โอเค อย่างนี้ ศัตรูแย่งบอล ลำยาวๆแต่ผมก็กด skill C กับ skill C เนี่ยมันสามารถกดได้2รอบเลยทุกคนผมก็ไม่ได้บอกไปนะแต่ก็ เพื่อนๆที่ลองเล่นก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า กดรอบเดียวก็โกงนะกดได้2รอบนี่สุดโกงไปอีกนะเพื่อนก็ลำยิงปุ๊บโกเขารับได้ แล้วยังไงต่อทรงนี้โกเขาน่าจะ เรียบร้อยยิงมา ยิงมาโอเคฝั่งผมได้บอล แล้วฝั่งผมก็เลี้ยงไปเรื่อยๆน่าจะเป็นลินจากการเตะ curve อย่างนั้นโดนบาโล่ฝั่งตรงข้ามสกัดมาผมก็สกัดกลับเข้าไปยิงเข้าไปในโกแต่มันเป็น own goal ของฝั่งตรงข้ามแล้วจังหวะนี้ก็ เพื่อนก็เอาเข้าไปยิงแบบสวยงามอ่ะจังหวะนี้ผมก็เปิดเกมมาแล้วผมงัดไปเลยไงแต่โกเขาสลับได้แล้วผมซ้ำอีกทีไงแต่ไอคูเขาสกัดได้แล้วจังหวะนี้ยังไงเป็น6-6 6-6อะไรน่ะซองกินอูกับทหารของเขาแล้วก็หมับ แล้วแน่นอนว่าเกมนี้ก็ชนะไป โอเคมาเริ่มตามใหม่กันดีกว่า อันนี้ผมก็เปิดมาได้บอลก่อนเนาะอันนี้ผมบอกว่า อย่าออกนะถ้าผมสกอร์คือไม่ใช่อะไรเวลาผมเล่นเวลาผมยิงอะไรเงี้ยศัตรูเขาชอบออกอ่ะเพราะผมทำคลิปโคตรยากเลยอ่ะผมไม่อยากแบบมานั่งยิงบอทให้ทุกคนดูอ่ะ โอเคอันนี้เพื่อนส่งลูกมาแล้วก็อ่ะ ผมก็เลี้ยงขึ้นไปข้างหน้าเลี้ยงขึ้นไปข้างหน้าแบบชิวๆครับเพราะว่าศัตรูไปอยู่ข้างหลังหมดแล้ว อะไรเรามา1-1กับโกกันดีกว่ากด skill C หลบไปทางขวาแล้วก็หลอกจะยิงแต่โกเขามึนอยู่ก็ยิงเข้าไปที่มุมซ้ายแบบสวยๆอ่ะจังหวะนี้ยังไงอ่ะเขาสไลด์มาอ้าวกด dribble ไปแล้วงี้ ปรับเกมปรับใหม่สามารถสไลด์ได้แบบเดิมแล้วผมจังหวะนี้ผมก็ลำบนอากาศตกลงมาข้างล่างยิงไปที่มุมขวา จังหวะนี้ก็ชิวๆเลยไป กดเลี้ยงมาเลี้ยงมากด skill V ไปครับกดยิงตรงพื้นหลอกไปทางซ้ายครับแล้วก็โหม่งไปทางขวาโกทำกันถึงกับอึ้งสะบึงตึงเลยทีเดียวจังหวะนี้ดินวิ่งท่านารูโตะโดนเบคอนปาดมาจังหวะนี้ยังไงเบคอนส่งมาแต่ว่าส่งติดฝั่งข้ามแล้วผมก็กด skill แย่งมาอีกผมเผลอเลี้ยงพลาดอ้าวเขาก็เลี้ยงพลาดเหมือนกันแล้วก็เลี้ยงโอ้โห เบคอนก็ขาหักอ้าวเตะ curve shot ไปยิงไม่เข้านะครับจังหวะนี้แล้วก็โกโหยังไงโกโหยังไงออกมาระยะนี้บาโดกระซวงนะเอ้าไม่เป็นไรครับผมช่วยเนี่ยบาโดยังกระโดกิจังหวะนี้แล้วผม ping เล็กน้อยถึงปานกลางกด Q มานิดหนึ่งหลบไปทางขวาแล้วก็ตามไปเรื่อยเลี้ยงแล้วทำด้วย ulti เพราะ ulti ผมมาพอดี โอ้โห จังหวะนี้พักไม่หยุดหายใจแทบไม่ทัน
このパスの先にある
ulti เขาปรับมาใหม่ค่อนข้างเท่นะทุกคนทุกคนคิดว่าเท่ไหม
未来を
ผมว่า
生きたい
เป็น Blue Lock Rivals นะเป็นเกมที่เล่นง่ายๆอย่างเงี้ยผมว่าเท่นะ เพราะเขาก็อัปเดตทุกอาทิตย์นะ <laughs> โอเค อันนี้ passive ของเขาอย่าลืมนะครับว่ามันจะเลี้ยงไก่ไม่ใช่เลี้ยงไก่เตะไก่ก็ระวังระวังกันด้วยเวลาเราเลี้ยงเตะลงพื้นนะ อันนี้ผมก็เล็งไปเลยครับ
ついてやがるの
skill สุดโหด
パスの先
ยิงไปปับ
未来
เข้าแบบสวยงามอันนี้ผมเปิดเกมมายังไงอ้าวศัตรูส่งมาให้ผมเฉยส่งมาอย่างนี้ส่งมาอย่างนี้ส่งมาอย่างนี้ยังไงกดหลบกดหลบ ผมเลี้ยงหลบดินมาได้แล้วเพราะว่าดินอ้าวเบคอนอ้าว แย่งซีนเฉยแต่ไม่เป็นไร <laughs> โอเคอันนี้เขาเผลออะไรก็ไม่รู้ผมโหม่งขึ้นฟ้าครับไม่โหม่งกด skill V ขึ้นฟ้าแล้วตามด้วย skill C ต่อเลยครับเพราะว่ามันอยู่ในระยะของเรา โกไหมทุกคน combo อย่างนี้อันนี้คือผมพูดตรงๆเลยนะว่าผม ลอง skill เสร็จแล้วผมมาเล่นเลยก็ ในคลิปหน้าๆนะถ้าผมมีโอกาสผมจะมาทำเทคนิคให้ทุกคนนะจ๊ะ ปรับมุมขวาแบบสวยๆงามๆโอเค ประตูยืนนิ่งไปแล้วจังหวะนี้พิมพ์ อุ้ยดินเอาจริงดินเอาจริงโอ้ยผมกดไม่ทัน กระเด็นเลยตัวนั้น <laughs> ได้เวลาเอาคืนแล้วดินมาเดี๋ยวผมจะสายฟ้าฟาดด้วย skill 4 ปุ๊บนั่นก็เลี้ยงหลบมาหน่อยครับเลี้ยงหลบมาหน่อยปุ๊บอุ้ยอุ้ยโดนอย่างนี้ผมกด four มา โกยังไม่เข้าโกก็ยิงเข้าไป กระโดดไปหาแล้วเพื่อนๆ แต่วันนี้ยังไงเขาเลี้ยงเนี่ยเรียบร้อยสไลด์ไกล8เมตรสไลด์ไกล8เมตรสไลด์รัวๆสไลด์ไกล8เมตรอ่ะเลี้ยงไปเลี้ยงไปกด skill V มายิงโกพุ่งไปไหนก็ไม่รู้เรียบร้อย จบสกอร์ไปอย่างสวยงาม บอกเลยว่าตัวโคตรเก่ง โอเคมาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วเป็นยังไงบ้างทุกคนสนุกกันหรือเปล่ารู้สึกว่าคลิปนี้ออกมาเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันไปได้เพื่อนๆสุ่มได้กี่ roll ก็มาขิงผมได้นะผมไม่ได้อะไรอยู่แล้ว โดยรวมผมคิดว่าสไตล์ของบารูเนี่ยหรือว่าเขา rework มาใหม่ ไอแอนิเมชันของเขาเท่กว่าเดิมนะถ้าเทียบกับอันเก่าแล้วก็ skill ของเขาค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากกว่าเดิมจาก patch แรกๆนะ บอกเลยว่าปรับมาใหม่ ผมให้เลยว่าเก่งเป็นตัวที่เก่ง ถามว่า skill มันแก้ได้ไหมมันแก้ได้นะเดี๋ยวก็ ผมจะมาบอกทีหลังแล้วกันว่ามันแก้ยังไงแต่มันมีวิธีแก้นะถ้าเพื่อนๆหาก่อนได้ก็ลองหาไปดูเลยแต่ถ้าสมมติเพื่อนๆอยากจะดูจากผมผมก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆ โอเคไม่มีอะไรมากนะทุกคนขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณที่คอยสนับสนุนและติดตามคอมเมนต์มาตลอดแล้วก็ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และถ้าคุณรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ต่อเพื่อนของคุณอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนของคุณนั้นเก่งขึ้นแล้วก็เติบโตไปด้วยกัน ไม่มีอะไรมากแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย